สวัสดีครับ แอบบอกออกแบบกับผม gapthanavate นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูหนึ่งงาน Installation Art เจ๋งๆ ครับ ที่ออกแบบโดยบริษัทสถาปนิก Mana แล้วก็นัก skateboard Scottoster ครับ โอ้โห หลายคนน่าจะสงสัยเหมือนผมนะ นัก skateboard มาออกแบบ Installation Art หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง Installation Art นี้ครับ ตั้งอยู่ที่ห้าง Le Bon Marché นะครับ ก็จะอยู่แถวแถววัดเสมียนนารีฮะ สามารถไปได้ ของกงของกินเต็มจะบ้าเหรอฮะ อันนั้นตลาดบองมาเช่ อันนี้ Le Bon Marché ในปารีสนะครับผม Installation Art นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการ Los Angeles Rive Gauche นะครับ สิ่งที่เขาไปจัดแสดงอยู่มันเป็นยังไงอ่ะไปดูกันเลยฮะ Installation Art นี้มีชื่อว่า Lecube นะครับ Cube ที่แปลว่าลูกบาศก์นี่นะฮะ สี่เหลี่ยมที่มีการกรุกระจกสะท้อนรอบด้านเลยละครับ แต่ความเจ๋งของมันที่จะทำให้คุณหายความสงสัยว่าทำไมนัก skateboard ถึงมาออกแบบก็คือตรงกลางของมันนี่แหละฮะ ตรงกลางลูกบาศก์จะเห็นว่ามีการเจาะช่องทะลุไปนะครับ แล้วเขาก็มีการติดตั้งในส่วนของ ramp เวลาเด็กบอร์ดเขาเล่นกันนะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ full pipe ก็คือเหมือนเป็นท่อแบบเต็มๆเลย แล้วนัก skateboard สามารถจะขึ้นจากด้านใต้ จะมีช่องเปิดนะฮะ ให้เราขึ้นมาเล่นโชว์ได้ฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็น installation art ที่จะบอกว่ามันมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวอยู่อ่ะ เขาก็จะมีการโชว์แบบมีคนมาเล่นบอร์ดเนี่ย 2-3 ครั้งใน 1 อาทิตย์นะครับ ก็จะเล่นโชว์กันไป ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันเจ๋งดีนะ เพราะมันตั้งอยู่กลางห้างเลย แล้วมันก็ใหญ่โตมาก ขนาดของมันคือ 6 เมตร ส่วนของเส้นผ่านศูนย์กลาง ตรงกลางกลมๆเนี่ยก็คือ 5 เมตรนะครับ ใหญ่มาก เวลาคนขึ้นบันไดลงบันไดเลื่อน หรือว่าเดินในห้างอยู่ก็จะมองมาเห็นแน่นอน แล้วมันก็ดูมีความดึงดูดสายตาอลังการเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นฮะเขายังบอกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอตัวงานศิลปะชิ้นนี้เนี่ยมันไม่ได้มีคนมาเล่น skateboard อยู่เนี่ย สิ่งที่มันทำเนี่ยมันอาจจะดูมีความไม่ได้หวือหวา แต่มันก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ที่มันดูนิ่งๆ เพียงแต่กระจกที่มันสะท้อนนี่แหละฮะ มันจะทำให้ผู้คนเนี่ยได้มองเห็นงานสถาปัตยกรรมของอาคารหลังนี้นะฮะ ซึ่งเราพอจะมองเห็นความ contrast ของมันอยู่ว่าไอตัวลูกบาศก์เนี่ยมันดูมีความ modern มากเลย ทั้งวัสดุทั้งอะไรของมันนะฮะ แต่ว่าตัวสถาปัตยกรรมเนี่ยจะดูมีความแบบว่าย้อนยุคหน่อย เพราะฉะนั้นแล้วในมุมนึงเนี่ยเวลาผู้คนมองไปเขาก็จะเห็นในส่วนของราวจับ ในส่วนของการตกที่มีความแบบอ่อนช้อยสวยงาม รวมไปถึงหลังคาการตกแต่งต่างๆนะฮะ นอกจากนั้นยังมีในส่วนของบันไดเลื่อนนะครับ ซึ่งในนี้เขาเขียนอธิบายว่ามันเป็น famous escalator จะเป็นห้างที่ผู้คนรู้จักกันมาอย่างยาวนาน แล้วก็ไอตัวมุมบันไดเลื่อนนี้น่าจะเป็นมุมฮิตที่คนแบบจดจำได้อะไรอย่างนี้นะฮะ Installation Art ชิ้นนี้มันดูเป็นอะไรที่มันดูเป็นแบบแนวใหม่อะแต่ในขณะเดียวกันการที่มันมีกระจกสะท้อนนะมันก็ทำให้คนเนี่ยนึกย้อนกลับไปมองถึงตัวตน ของห้างแห่งนี้ที่มันเป็นอยู่ในรูปแบบเดิม นอกจากนั้นครับนักออกแบบเขาก็มีแนวคิดหนึ่งที่เขาแฝงไว้กับการออกแบบ InstallationArt ชิ้นนี้ก็คือเขาอยากจะให้เรากลับมาย้อนคิดดูครับว่าทุกวันนี้เนี่ยห้างไม่ได้ให้แค่ประสบการณ์ในด้านการช้อปปิ้งกับเราเท่านั้น แต่ห้างเนี่ยยังทำหน้าที่รูปแบบอื่นได้อีก เช่นห้างสามารถที่จะแปลงตัวเองให้เป็นสถานที่ที่โชว์ Exhibition ได้ ห้างสามารถแปลงตัวเองให้เป็นสถานที่ที่มีจัดการแสดง มีงานโชว์ต่างๆได้นะฮะ เหมือนห้างทุกวันนี้ในบ้านเราที่แบบโอ้โห คือเกิดขึ้นมาเยอะมากๆ ในมุมมองของผมการพัฒนาห้างเนี่ยมันก็ควรจะต้องเป็นการใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุด โดยที่ประโยชน์ที่ว่าเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นประโยชน์ที่ห้างได้รับอย่างเดียวนะฮะ แต่ต้องเป็นประโยชน์ที่สังคมได้รับด้วย การที่มีพื้นที่ส่วนกลางที่มันจะสร้างการเรียนรู้ต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่เรา ได้คิดได้เห็นกันมาอยู่แล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งครับที่เอามาแชร์ให้ดูในแอบบอกออกแบบในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากฮะที่ติดตามกันครับ